วิดีโอนี้ผมเอาบทความของ The Gamer ที่พูดถึงความเปลี่ยนแปลงกับพัฒนาการตัวละครอย่าง Leon Kennedy มาเล่าให้ฟังกันครับ ซึ่งความแปรเปลี่ยนเกี่ยวกับตัวละครขวัญใจเกมซอมบี้คนนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องมาลองดูกัน แต่ทว่าก่อนจะเริ่มนะครับ The Moof สนับสนุนโดย Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ IT ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายน คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice.co.th สามารถใช้ Code 4MOOF เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 บุคลิกส่วนตัวลีออนปรากฏตัวครั้งแรกใน Resident Evil 2 ในฐานะตำรวจจบใหม่ที่มาทำงานวันแรกณสถานีตำรวจแห่งแรคคูนซิตี้เข้ามาในลุคของนักเรียนตำรวจจบใหม่ที่เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญกับสถานการณ์เลวร้ายมากนักทว่าสิ่งที่เขาได้เจอกลับกลายเป็นเรื่องที่ยิ่งกว่างานของตำรวจทั่วๆไปหลายเท่า เนื่องจากมันคือสภาพของเมืองที่พินาศเพราะการระบาดของทีไวรัสจนทำให้คนกลายเป็นซอมบี้ครับลีออนในตอนนั้นจึงดูใสๆกว่าในช่วงของ Resident Evil 4 ที่เริ่มจะมีความเป็นฮีโร่มีความฉายเดี่ยวแล้วก็ความมั่นใจนะครับรวมทั้งความสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดคิดได้ดีขึ้น ข้อที่ 2 Voice Actors ผู้ที่ให้เสียงพากย์ตัวละครคนนี้มีถึง 5 คนในเวอร์ชันภาษาอังกฤษครับที่สำคัญภาค 2 กับภาค 4 นั้นเป็นผู้ให้เสียงพากย์คนละคนกันด้วยนะเรียกได้ว่าเปลี่ยนมาเยอะมากนะครับจนกระทั่งคนล่าสุดอย่างนิก อพอสโทไลก็มารับหน้าที่พากย์ให้ทั้งใน Resident Evil 2 Remake แล้วก็ Animation อย่าง Infinite Darkness ด้วยส่วนในฝั่งของเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นก็มีด้วยกัน 2 ท่านนะครับนั่นก็คือจินยามาโนอิที่ให้เสียงไว้ใน The Movie ภาค Regeneration และจากนั้นคนที่ให้เสียงลีออนจนมาถึงปัจจุบันก็คือโทชิยุกิโมริคาวะครับ ต่อไปข้อที่ 3 ตัวใหญ่กล้ามใหญ่ขึ้น คือข้อนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับสถานการณ์ที่ตัวเอกคนนี้ต้องเผชิญมานะครับ อุตส่าห์รอดมาได้แล้ว ถ้าเผื่อมีเหตุการณ์ที่ต้องสู้กับซอมบี้อีก จะให้ผอมเหมือนภาค 2 ก็อาจจะไม่ไหว ลีออนก็คงจะต้องไปเข้ายิมฟิตหุ่นกันบ้างนะครับ จะได้สู้กับศัตรูได้ดีขึ้น รวมทั้งจะได้ไม่แพ้คริสตัวเอกอีกคนหนึ่งด้วย ข้อที่ 4 ดื่มบ้างอะไรบ้าง ลีออนปรากฏตัวอีกครั้งใน Resident Evil Vendetta ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวหลังจากภาคที่ 6 ในขณะนั้นเขาต้องสูญเสียลูกทีมไปนะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้ลีออนเริ่มมี character ที่ซับซ้อนขึ้น แม้จะยังมีจุดยืนเป็นพระเอกอยู่ แต่ว่าเฮียก็หันมาดื่มแก้เครียดบ้าง จนกระทั่งคริสกับรีเบคก้าเดินทางมาขอให้ร่วมมือด้วย ลีออนจึงออกเดินทางไปด้วยกัน ข้อที่ 5 ร่วมทีมกับคริสเรดฟิลด์ทั้งสองเฉียดกันไปมาอยู่เรื่อยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าแฟนๆ หลายคนก็คงจะอยากเห็นตัวละครทั้งสองอยู่ในซีนเดียวกัน หรืออาจจะได้ร่วมมือกันต่อสู้กับซอมบี้สักครั้ง ซึ่งทาง Capcom ก็จัดให้ใน Resident Evil Vendetta ครับทว่าก็ยังมีแฟนๆ เกมนี้บางส่วนเกิดตั้งข้อสมมติฐานขึ้นมาเล่นๆนะครับว่าบางทีคริสน่าจะอยากได้ลีออนเป็นน้องเขยอีกด้วยครับ ข้อที่ 6 พร้อมรับมือกับศัตรูทุกรูปแบบ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมากที่สุดก็คือภาคที่ 4 ครับ เพราะแม้จะเป็นศัตรูที่ลีออนไม่เคยเจอมาก่อน เนื่องจากชาวบ้านเหล่านั้นยังมีสติอยู่ ซึ่งก็จะแตกต่างจากซอมบี้ที่โจมตีโดยสัญชาตญาณ พระเอกคนนี้ก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะตกใจเลยนะครับ แต่ว่าเขากลับวิเคราะห์สถานการณ์ควบคู่ไปกับการหาทางต่อสู้กับอาวุธชีวภาพใหม่ๆเหล่านี้ไปตลอดจนจบ ข้อที่ 6 คุยกับสาวๆเก่งขึ้น โดยรายละเอียดเหล่านี้จะได้เห็นบ้างในฉากพูดคุยกับเด็กน้อยแอชลีย์หรือว่าแม้แต่การแอบแซวฮันนิแกนที่เป็นที่ปรึกษาทำภารกิจของเขาในภาคที่ 4 ครับ ข้อที่ 8 ใบหน้าที่เปลี่ยนไปในทุกภาค แม้ว่าภาพรวมจะดูออกว่าเป็นลีออนนะครับ แต่ว่า character นี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆในแต่ละภาค แน่นอนว่าผลของกราฟิกด้วยเทคโนโลยีการสร้างภาพ3มิติที่พัฒนาขึ้นก็ย่อมมีส่วน หรือว่าจะเป็นด้วยอายุที่มากขึ้นของเขาก็ทำให้ลีออนมีใบหน้าที่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนั่นเอง คุณผู้ชมล่ะครับหน้าลีออนในช่วงไหนชอบมากที่สุด เอาละครับและข้อที่ 9 ข้อสุดท้ายการฝึกอย่างหนักลีออนที่รอดชีวิตมาได้จากแรคคูนซิตี้ก็ได้รับการฝึกฝนให้กลายเป็นเจ้าหน้าที่เชี่ยวชาญพิเศษด้าน bioweapon ไปในที่สุดนะครับ ทั้งทักษะการใช้อาวุธต่างๆ หรือว่าการต่อสู้ด้วยระยะประชิดนะครับในภาคที่ 6 ก็เป็นการยืนยันความสามารถของเขาที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนั่นเองครับเอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอตอนนี้นะครับ สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ